ขอโทษคนไทยทุกคนที่ภาษีของท่านโดนฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เอามาใช้จ่ายในการช่วยชีวิตพี่ชายผม เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม เพจ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าเชียร์ลุง ได้โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความระบุว่า ภาษีกู ภาษีกู คำนี้มันบาดลึกเข้าไปในใจผมมาก เมื่อเห็นภาพ ขอโทษคนไทยทุกคนที่อาจจะคิดว่าภาษีของท่าน โดนฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เอามาใช้จ่ายในการช่วยชีวิตพี่ชายผม ยาวหน่อย ช่วยอ่านหน่อยนะครับ แต่นี่คืออีกเหตุผลที่ผมรักและเทิดทูนสถาบัน ใครมาวิจารณ์เสียๆหายๆไม่ได้ พี่ผมเป็นโรคลมชักตั้งแต่เด็กๆ กินยาต้ม ยาโรงพยาบาล ตั้งแต่เด็กจนจบปริญญาตรี อาการหนักสุดคือ นอนเฉยๆก็ชักน้ำลายฟูมปาก ทุกคนในบ้านเครียด ร้องไห้หนักมาก โดยเฉพาะแม่และยาย เมื่อตรวจละเอียดจึงพบว่ามีแผลเล็กมากๆ และอยู่ลึกในสมอง เป็นส่วนที่ผ่าตัดยากมาก แต่ต้องผ่า ถ้าไม่ผ่าสุดท้ายจะลามไปส่วนอื่น เหมือนกระแสไฟฟ้า ซึ่งตอนนั้นเริ่มลามแล้ว และจะเอ๋อช่วยตัวเองไม่ได้ในที่สุด ซึ่งโรงพยาบาลมอ ตอนนั้นก็ไม่มีเครื่องมือ และหมอที่ทำได้ขนาดนั้น แต่แม่ก็ไม่ยอม เพราะขึ้นชื่อว่าผ่าหัวลูก ใครๆก็กลัว ผ่าก็เสี่ยง ไม่ผ่าก็เสี่ยง เหมือนมีหมอกมาคลุมที่หลังคาบ้านอยู่หลายปี กินยาที่รอพมอมาเรื่อยๆ จนหมอสงสาร ช่วยทำเรื่องให้รักษาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ตามโครงการของท่าน โดยรักษาร่วมกันระหว่างโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และแม่ยอมให้ผ่าตัดในที่สุด พีคสุดก็คือเปิดสมองคาไว้สองวัน มีหมอระดับอาจารย์ที่เก่งมาทำเคส เกือบเดือนที่อยู่ในโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลที่ยามเข้มงวด เพราะฟ้าหญิงมักจะเข้าทรงงานอยู่บ่อยๆ จนหายดีในที่สุด ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเกือบ หกแสน บาท ผมไม่ทราบว่านั่นคือภาษีกู ภาษีกู ที่ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์เอามาใช้จ่ายในการช่วยชีวิตคนหรือไม่ หรืออาจจะเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ อย่าด่าครอบครัวผมเลยนะครับ ที่อาจจะใช้ภาษีของท่าน เพราะถ้าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์ท่าน ครอบครัวผมคงพบกับความมืดมนที่สุด เพราะไม่มีปัญญาแน่นอน ทุกวันนี้ผมก็ตอบแทนบุญคุณของท่าน ด้วยการเป็นพลเมืองที่ดี ข้าราชการที่ซื่อสัตย์สุจริต ประกอบสัมมาอาชีพ มีความสุขกับชีวิตแบบไทยๆ หยุดเถอะครับ ว่าการดำรงพระชนชีพของเบื้องสูงใช้จ่ายแต่ภาษีที่ได้รับ ช่วยหาข้อมูลก่อนตะโกน ภาษีกู ภาษีกู เมืองที่มีอิสระเสรีที่สุดในโลก กินนอนเที่ยวที่ไหนก็ได้ มีอิสระทางความคิด คิดต่างได้ แต่การแสดงออกโดยปราศจากความเคารพ ก็ไม่ควรได้รับการยอมรับเช่นเดียวกันกับใช้ความรุนแรงเช่นกัน ผมไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้รับความรู้จากช่องทางไหนบ้าง หรือเสพสื่ออะไรมาบ้าง ความจริงที่อยู่ในโลกออนไลน์ มันน่ากลัวถ้ามันถูกปรุงแต่งด้วยความรู้สึก เรียกร้องสิทธิ์ในสิ่งที่ไม่เคยเสีย ลืมสิ่งสำคัญที่เรียกว่าหน้าที่ อยากได้สิ่งที่ต้องการโดยไม่ดิ้นรนพยายามพอ กฎหมายที่ต้องการล้ม ถ้ามองภาพรวมก็เพราะมันไม่เอื้อให้นักการเมืองคดโกงหรือไม่ แต่นักการเมืองฉลาดเล่นกับความรู้สึกเด็ก ว่าสังคมไทยให้สถาบันอยู่เหนือทุกอย่างโดยไร้เหตุผล ประท้วงไล่นายก อันนี้คือสิทธิ์ที่ทำได้ แต่จาบจ้วงสถาบัน ไม่ว่าองค์ไหน ไม่อาจเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ ต่อให้แก้ตัวว่าไม่ได้ล้มล้างแค่ให้เท่าเทียม แต่การกระทำคือการโน้มฟ้ามาย่ำยี รับไม่ได้ เพราะผมทูลไว้เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือจุดยืนผม อธิบายให้ทราบเฉยๆ ไม่ได้บอกให้ลบเพื่อน ถ้าเห็นต่างเพราะคำว่าเห็นต่าง คือใช้ได้กับทางการเมืองเท่านั้น ไม่ใช่สถาบัน เพราะสถาบันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ไทยเป็นไทยถึงทุกวันนี้ ไม่ใช่นักการเมือง บอกได้เลยว่าผมก้มกราบได้อย่างเต็มใจ เพราะไม่มองว่าคือการกดขี่ แต่คือการแสดงออกความรักและประเพณีที่ดีงาม อย่าเอาการเรียกไอกับยูระหว่างแม่ลูกของฝรั่งมาเป็นบรรทัดฐาน เพราะคนไทยแม้ไม่รู้จักกันก็เรียกกันเสมือนเป็นญาติกัน นี่แค่เรื่องพื้นฐานที่เราควรมีความเป็นตัวเอง และมีเหตุผลไตร่ตรองที่มาของการชุมนุมครั้งนี้ว่าใครแน่ที่ได้ประโยชน์ ประชาชนหรือนักการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ